สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีทักทายกัน ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เสาร์วันที่ยี่วันที่ใดเนาะมื้อนี้ วันที่ยี่สิบแปดมีนาเนาะจ้ะเนาะ กะมาทักทายกันจ้ะ อันนี้นะคะ ตีกะหาหยังเฮ็ดจ้ะ ตี เอาต้นกล้านะคะ อันนี้ตีเพาะไว้ให้ป้าก้อยเนาะจ้ะ ก็จะมีกาบ กะเพราเนาะจ้ะ กะเพราแล้วก็ แมงลักโหระพาจ้ะรวมกันเลยเนาะ ให้เราไปแยกเอาเองจ้ะ เพราะว่าตีบ่มีบ่มีอ่า บ่มีกระถางแล้วก็บ่มีดินแยกให้เลาเนาะจ้ะ ส่วนนี้ตีแยกไว้ให้เพิ่นนะคะ ตีให้ไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง ต้นส่ำนี้ล่ะจ้ะ ตีให้ไปแล้วมันบ่ใหญ่เนาะ ตีก็เลยเอาไปให้เลาใหม่นะคะ นี่ อันนี้เตรียมไปให้ป้าก้อยเนาะ เพราะพี่ว่าเลาสิเข้ามา เล่นนำจ้ะ แล้วก็สิ ไปกินอ่าส้มตำอยู่บ้านป้าก้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็ คือว่าเนาะค่ะมีแต่คนป่วยเนาะ ตีก็เลย พาพี่ว่าไปหาป้าก้อยดีกว่าจ้ะ อันนี้เมล็ดไอ้ กะเพราป้าก้อยจ้ะ เดี๋ยวเผื่อเอาไปแล้วนำนะคะ เอากลับไปเนาะ เผื่อเราอยากเพาะอีกจ้ะ อันนี้ก็ มะเขือเปราะจ้ะ อันนี้ไปให้เพิ่นอีกเนาะ มะเขือเปราะ คนละสองต้นกับพี่หวานจ้ะ อันนี้ก็มะเขือเปราะ แต่ว่าต้นนี้เอ่อที่เพิ่งเป็นกระถางให้เพิ่นนะคะ เพิ่นบ่ได้ใหญ่เนาะ แล้วก็บักเขือเอ้ยมะเขือเทศค่ะ อันนี้หลายๆสายพันธุ์จะเอามาร่วมกันเนาะ เอาไว้ให้ป้าก้อย เราไปขยายออกของเราเองจ้ะ เนี่ยเนาะ หาหยังเฮ็ดพอ เอ่อ มันบ่ว่างจ้ะพี่น้อง ถ้าว่างแล้วก็สิคิดเนาะ แล้วก็ไปได้ดอกไม้สีเหลืองมานี่ ดอกไม้สีเหลือง ตี ซื้อมานะคะ แล้วก็ อันใดที่เพิ่นแบบว่าเป็นแขนงเนาะจ้ะ ตีก็ตัดแล้วก็เอาไปเสียบลงดินเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นแตกรากนะคะ ตีจะเอาไป ปลูกนะคะ เก็บไว้ช่วงหน้าร้อนเรานะจ๊ะ ปีนี้ก็อยากจะปลูกดอกไม้ปลูกผัก นะคะ หลายๆเนาะ จะได้แบบสดชื่นนะคะ แล้วก็ไปได้อันนี้มาจ้ะพี่น้อง เขาเรียกว่าดอกรักเล่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะจ้ะอันนี้ ตีซื้อมาค่ะ ดอกรักเล่เนาะจ้ะ ตีซื้อมาเห็นมันลดราคาอยู่ที่อ่า เอ่อ สามสิบเก้าโคนจ้ะ ตีก็เลยได้มาสามสามสีเนาะ อันนี้สีชมพูจ้ะ อันนี้สี ออกเหลืองๆออกชมพูเหลืองๆจ้ะ งามเนาะจ้ะ เพราะว่าอ่าเฮาปลูกนะคะเฮาสามารถเก็บหัวเพิ่นไว้ปลูกปีต่อไปได้อีกเนาะค่ะ โดยที่เฮาบ่ บ่ต้องไปซื้อต่อบ่ต้องไปซื้อมาอีกเนาะค่ะเฮาก็เก็บพันธุ์ไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ แล้วก็สีนี่สีม่วงผู้ใดมักสีม่วงแบบแจ่มๆแบบนี้นะคะสามสีเลยเนาะ นี่ค่ะ มันลดราคาพอดีจ้ะก็เลยได้ ได้ไปช็อปมาเนาะ ถ้าราคาเต็มมันอยู่ที่ เอ่อ เก้าสิบเก้าหรือว่าเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะจ้ะในร้านใหญ่เพิ่นเนาะอันนี้ตีไปซื้อร้านน้อยมาจ้ะ นั่นล่ะค่ะ ตอนนี้ก็พ่อใหญ่เอารถ เอารถที่ตีขับนะคะที่ตีหัดขับรถนะคะเอาไปเข้าอู่นะคะเอาไปเช็คให้เขาเจ้าเช็คอันนี้ให้เช็คอ่า เครื่องให้นะจ๊ะเพราะอยู่นี่รถขับ ทุกสองปีเราต้องเช็คเครื่องเนาะ นะคะตอนนี้นะคะพี่น้องหลายคนก็ว่าเออแบบอยากให้น้องตีหัดขับรถนะคะแล้วก็ อยากให้ขับรถให้ได้จั่งซี้นะให้ฝึกขับรถแล้วก็ให้ใบขับขี่นะคะตอนนี้ตีก็ เอ่อที่จริงตีเริ่มจากแต่ช่วงอ่า เดือนใดล่ะเดือนกุมภาล่ะจ้ะตีไปเข้าเอ่อมันจะมีไอ้ Merchering เนาะค่ะไป ไปขับช่วงกลางคืนมาแล้วจ้ะก็จ่ายไป พันหกเนาะ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งค่ะชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะไปเพิ่นก็พาไปแบบเราขับเพิ่นเพิ่นเป็นคนขับแต่ว่าเราก็นั่งไปนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็จะไปแนะแนะแนวนะคะว่าเอ่อแบบเราขับช่วงกลางคืนค่ะเราต้องใช้ไฟแบบใดจั่งซี้เนาะตีก็ไปเข้ามาแล้วจ้ะก็คงจะใช้เวลาแหน่เนาะจ้ะเพราะว่า เอ่อซึ่งตีอะเป็นคนตีเป็นคนขี้กลัวค่ะตีกลัวทุกอย่างเนาะตีย้านย้านทุกอย่างเลยจ้ะ ตีก็แบบค่อนข้างจะบ่เป็นคนที่บ่ค่อยมั่นใจในเจ้าของนำนะคะแล้วแต่ว่าตีก็ต้องพยายามเฮ็ดให้ได้เนาะเพราะว่า เอ่อเราบ่รู้มื้อข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ ก็ตีก็เลยว่าหลังจากนี้การใช้ชีวิตของตีก็คงจะเปลี่ยนไปนะคะอันใดที่แบบคิดว่า ยากต่อไปก็คงต้องต่อให้ยากก็ต้องต้องฝึกเฮ็ดต้องหาต้องเฮ็ดให้ได้จั่งซี้ค่ะต้องพยายามเนาะค่ะ เราพยายามแล้วนะคะถึงที่สุดแล้วมันบ่ได้อีหลีอะค่ะอันนั้นตีถึงจะยอมแพ้เนาะแต่ตอนนี้ตีก็ขอแบบสู้และขอพยายามกับ กับสิ่งที่ตีต้องต้อง อ่าฝึกต้องเฮ็ดก่อนนะคะใจหนึ่งตีก็อยากหางานเฮ็ดนะคะช่วงนะคะช่วงหน้าร้อนนี่ล่ะเนาะ เอ่ออาจจะเป็นวิคานเป็นหยังจั่งซี้ค่ะแล้วไปสมัครถิ้มไว้จั่งซี้นะแต่พ่อใหญ่บอกว่าถ้าเป็นวิคานน่ะ เวลาเขาโทรหาเราจั่งซี้ค่ะให้เราไปเฮ็ดงานยามเขาเจ้าขาดคนขาดหยังจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าเราบ่ไปเราปฏิเสธหลายเทื่อจั่งซี้เขาเจ้าก็สิบ่โทรบ่โทรเอิ้นแล้วจั่งซี้นะค่ะก็จะ อ่า มันก็จะได้งานยากจั่งซี้นะคะค่ะแล้วก็อยู่นี่นะคะมันก็ค่อนข้างจะหางานงานยากแหน่เนาะค่ะถ้าแม่นเราอ่าขับรถเป็นนะคะขับรถเป็นขับรถได้เราก็สิได้งานทางอื่นนำเนาะจ้ะถ้าแม่นงานแต่ในหมู่บ้านของตีนะคะคนก็หลายเนาะคนที่เขาแบบเอ่อย้ายอพยพเข้ามาก็หลายแล้วก็คนแค่คนอยู่นี่ก็หลายเนาะจ้ะ ถ้าแม่นได้เฮ็ดงานประจำเนาะก็คงจะอาจจะพัก YouTube ไว้หรือบ่นั้นก็อาจจะ เอ่อ โดนโดนลงเทื่อ แต่ว่าก็บ่รู้อะเนาะค่ะ เราก็ยัง เรายังบ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าจะได้งานบ่ แต่ว่าก็ เอ่อ หาถิ้มไว้ซะก่อนเนาะค่ะ อืม นั่นล่ะค่ะ บ่แม่นว่าตีบ่อยากไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้อง ตีอยากไปเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าที่บ่ ที่ตีบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะ แล้วก็ ก็คือหนึ่งตีมีลูกน้อยเนาะ แล้วสองพ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานอยู่เรือจั่งซี้ค่ะ ก็ออกไป ออกไปเฮ็ดงานทีหนึ่งก็ เอ่อ เดือนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคนเขาเจ้าขาดก็เฮ็ดต่อไปอีกนะคะ เดือนครึ่งหรือสองเดือนจั่งซี้ค่ะ ค่อยกลับบ้านทีหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้ อ่า งานมันก็คือจั่งใดล่ะ เรามีลูกอะเนาะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกเราแบบบ่สบายดู๋จั่งซี้เนาะ มันก็ยากแหน่อะจ้ะ เพราะว่าเราคนเดียวนะคะ ก็เลยคิดว่าจะรอให้ลูกใหญ่แหน่จักหน่อยก็สิไปหางานเฮ็ดนะคะ แต่ว่ามันมาท่วมกับช่วงพ่อใหญ่บ่สบายพอดีอะนะคะ ติ๊กก็เลยอยาก อยากมีหยังเฮ็ดจั่งซี้เนาะ แต่ว่าใจก็อยากจะขับรถให้ได้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่เลาก็บอกว่า เออ อยากให้ขับรถให้ได้ซะก่อนจั่งซี้ค่ะ แล้วเรื่องงานน่ะค่ะมันก็จะหาง่ายขึ้น เพราะว่า เอ่อ สมมุติว่าติ๊กขับรถเป็น ติ๊กสามารถขับรถไปตรงหั้นตรงนี้นะคะ งานตรงนั้นตรงนี้ได้ แล้วก็มันสามารถแบบขับ เอ่อ ถ้าเกิดว่าลูกบ่สบายอยู่โรงเรียนจั่งซี้ค่ะ เราก็สามารถขับรถไปรับลูกได้โดยที่แบบเราแบบบ่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังน่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถเมล์ไปเฮ็ดงานจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ว่าลูกเราบ่สบายอยู่โรงเรียนจั่งซี้ค่ะ แล้วรถเมล์เรามันมีแค่สองเที่ยวต่อ เอ่อ มันมีเวลาแบบแค่สองเที่ยวจั่งซี้ค่ะ ต่อมื้อเนาะ มันก็สิลำบากเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเฮ็ดงานทางอื่นนำจั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะ แต่จั่งใดก็ ติ๊กก็จะพยายามนะคะ พยายาม เอ่อ เอาให้ เฮ็ดให้ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วมันลองแล้วทุกทุกอย่างแล้วคิดว่าใจ แล้วก็มันบ่ได้อีหลีจั่งซี้ค่ะ มันก็ต้องถอยเนาะ ถ้าเราฝืนไปมันก็จะลำ เป็นการลำบากอีกเนาะค่ะ เพราะว่า เอ่อ การขับรถอยู่นี่ก็ค่าใช้จ่ายก็บ่แม่นว่าถูกถูกเนาะค่ะ ค่าใช้จ่ายเพิ่นค่อนข้างจะหลาย เดี๋ยวนี้ก็ชั่วโมงก็เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะค่ะ หลายบาทอยู่เนาะ ขนาดติ๊ไปแค่ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง สองชั่วโมงเนาะค่ะ ไป เอ่อ บ่ได้ไปเรียนเดะค่ะ แค่เขาไปคอร์สของเพิ่นไปอันนี้ซื่อซื่อ เอ่อ ไปนั่งให้เพิ่นแบบแนะแนวซื่อซื่อค่ะ ก็ยังจ่ายไปตั้งพันหกเนาะค่ะ พันหกโครนเนาะ โอเคค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จะไปแล้วค่ะ แล้วรอพี่ว่ามารับเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกัน อ่า บ้านบักก้อยเด้อค่ะ อาจจะถ่ายทำคลิปบ้านบักก้อยร่วมกันกับบักก้อยพี่ว่าจักหน่อยนะคะ เพราะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะเนาะ อยากให้เห็นสาวๆรวมตัวกันนะคะ จั่งใดก็ค่อยพ้อกันอยู่บ้านบักก้อยนะคะเนาะ คลิปนี้ตีก็จะลาไปก่อนค่ะ พ้อคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย